เออเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ศัตรูของคุณนะ ถ้าจะให้พูดเข้าใจง่ายๆ ตอนนี้พวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้วล่ะ เลขที่สามสิบสองถนนฮวงหลงนั่น อะไรนี่ ที่อยู่นี่หมายความว่ายังไงเนี่ย นี่คือสถานที่ที่หลี่ซีซีจะไป และคนที่คุณตามหาอยู่ก็อยู่ที่นั่นแหละ แกเนี่ยขายเพื่อนของตัวเองแบบนี้ ฉันจะเชื่อใจแกได้ยังไง ฉันมีเหตุผลมากมายที่จะเชื่อว่านี่เป็นกับดักแหละนะ ก็ นั่นมัน ฮะ ก็ถูกของคุณแหละนะ แต่จริงๆแล้วในนิกายดอกบัวสีขาวของพวกเราถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะ กลุ่มหนึ่งก็คือพวกหัวรุนแรง และตัวแทนของกลุ่มก็คือหลี่ซีซีนั่นแหละ พวกเขานะ่ะจะกำจัดทุกคนที่มาขวางทางพวกเขา แต่ว่าฉันกลับคิดว่านิกายของพวกเรานะ่ะควรจะรักษาความสัมพันธ์อันดีกับคุณเอาไว้ดีกว่า เพราะว่าพวกเรานั้นมีศัตรูคนเดียวกัน ถ้างั้นผมลาก่อนนะ อีกแกนะคิดจะไปไหนกันเนี่ย อิช อะไรกันเนี่ยมู่เฉินเฟิงนี่มันหมายความว่ายังไงกันนะนายคิดจะเป็นศัตรูกับนิกายดอกบัวขาวของพวกเรางั้นเหรอ นิกายดอกบัวสีขาวนะจะสู้กับนายจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งเลยนะ งั้นเหรอแกคิดว่าฉันจะกลัวคำขู่ของแกหรือไงฮะ แกเนี่ยโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มาพร่ำพร่ำพร่ำไปเรื่อยหลังจากที่แกพูดเสร็จแกก็จะไปแบบนี้งั้นเหรอ นี่แก ยังเห็นหัวของฉันอยู่บ้างหรือเปล่าเนี่ย ว่าไงนะนี่คุณคิดจะพูดอะไรกันแน่นะ การที่แกจะมาเจรจากับคนอื่นนั้นอย่างน้อยๆแล้วแกควรจะมีสถานะที่ทัดเทียมกันนะ ตอนนี้แกนะเป็นเพียงแค่หนูในท่อแกคิดว่าฉันจะตกลงตามที่แกบอกมาหรือไง ก็ก็จริงแหละนะมู่เฉินเฟิงเหนือกว่าฉันในทั้งด้านความแข็งแกร่งรวมถึงด้านภูมิหลังด้วยครั้งนี้ฉันทำพลาดไปจริงๆนั่นแหละ เข้าใจแล้ว ฉันจะขอโทษด้วยฉันไม่ได้คิดเรื่องนี้ชัดเจนแต่ว่าฉันยังจะต้องการเป็นพันธมิตรกับคุณอยู่นะ และถ้าหากว่าคุณยอมร่วมมือด้วยแล้วก็ ฉันจะบอกเรื่องความลับที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นภายในนิกายดอกบัวขาวของพวกเราเกี่ยวกับสาเหตุที่พลังวิญญาณของโลกใบนี้เบาบางลงให้เลยนะ พวกเรานะต่างก็ต้องการพลังวิญญาณนี่เรื่องนี้คุณน่าจะสนใจไม่ใช่เหรอ จะบอกให้ฉันปล่อยแกไปงั้นเหรอ เฮ้ยอะไรอีกล่ะ คนจากนิกายของแกบุกมาโจมตีฉันทำให้ฉันต้องเสียเวลาอันมีค่าตอนนี้ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยด้วยซ้ำ อืมลองคำนวณจากค่าเสียเวลาของฉันค่าเดินทางและก็ค่าข้าวแล้วรวมๆก็ราวๆสิบล้านหยวนได้ละมั้ง นายเนี่ยเป็นถึงหัวหน้ารักษาการของนิกายดอกบัวขาวก็น่าจะมีเงินเยอะอยู่นี่นะ ชิว่าไงนะมู่เฉินเฟิงนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ฮะ ถ้าหากว่านายไม่จ่ายมันก็ตามใจนายเพราะว่าฉันสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ด้วยตัวของฉันเองนั่นแหละ โถ่เว้ยรับไปซะ และก็อีกอย่างนะฉันต้องการข้อมูลสมาชิกของนิกายดอกบัวขาวของพวกนายด้วย นี่นี่นี่ทางบริษัทนะยินดีต้อนรับนายนะเราจะมอบประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้นายได้อย่างแน่นอนเลยล่ะ ฮะงั้นเหรอบัตรใบนั้นน่ะไม่มีรหัสหรอกนะฉันจะติดต่อนายทีหลังก็แล้วกัน ให้ตายสิมู่เฉินเฟิงนี่นายนะหมกมุ่นเรื่องเงินมากเกินไปแล้วนะนายมีธุรกิจใหญ่โตยังจะสนใจเศษเงินนั่นอีกนะ อะไรเล่าเงินน่ะมีไว้ก็ไม่เสียหายหรอกนะ เอาละถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะไว้เราค่อยมาดื่มชากันทีหลังก็แล้วกัน ให้ตายสิไม่รู้ว่าตอนนี้ที่อยู่หลินกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ และภาพก็ตัดมาณตึกเทียนเอ๋อ สมแล้วล่ะที่เธอเนี่ยมีร่างกายเต่าตั้งแต่กำเนิดตอนนี้เธอกลายเป็นปรมาจารย์ครึ่งก้าวแล้วในเวลาเพียงไม่กี่วันเองแฮะ แต่ว่าเนี่ยยังมีข้อผิดพลาดในทักษะดาบของเธอถ้าหากว่าเธอฝึกฝนไปเรื่อยๆการต่อสู้กับปรมาจารย์เนี่ยก็คงจะไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนแล้วล่ะ นายน้อยนะแข็งแกร่งมากฉันจะต้องฝึกฝนให้หนักขึ้นเพื่อจะได้ไม่เป็นตัวถ่วงของนายน้อย นี่ ทักษะดาบของเธอเนี่ยยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะ อะนายน้อย เอาล่ะเนี่ยลองทำตามฉันสิกำหนดลมหายใจและกำหนดจิตวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียวกับดาบนะ เอ่อฉันเรียนรู้ได้ช้าเกินไปขอบคุณนายน้อยนะคะที่ช่วยสอนฉันแบบนี้เนี่ย <laughs> เธอเพิ่งฝึกฝนได้ไม่นานได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วล่ะเธอเป็นสัตว์ประหลาดตัวน้อยๆชัดๆเลยแหละนะ เพราะว่าหลายคนฝึกฝนมานานยังทำได้ไม่เท่าเธอเลยนะ จริงเหรอฉันน่ะอยากจะติดตามนายน้อยไปตลอดชีวิตเลยล่ะ <laughs> ถ้าหากว่าเธอแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เธอเนี่ยจะได้ติดตามฉันไปทั่วโลกแหละนะ อืมฉันจะฝึกอย่างหนักเพื่อไม่ให้เป็นตัวถ่วงของนายน้อยค่ะ ฉันเนี่ยต้องการจะกลับไปที่โลกเดิมของฉันที่นั่นนะมันต่างจากโลกนี้โดยสิ้นเชิงเลยนะ ที่นั่นนะมันงดงามมากแต่ว่าก็อันตรายมากเช่นกันละ ไม่ว่าที่นั่นจะอันตรายมากแค่ไหนแต่ว่าฉันก็ยินดีที่ติดตามนายน้อยค่ะ เหตุการณ์ต่อมา มาไอ้สารเลววู่เฉินเฟิงกำลังเล่นจีบจี้อยู่ลินอยู่ที่ตึกแห่งนี้ล่ะ <laughs> ตึกเก่าๆส้มๆแบบนี้ก็เหมาะสมกับมันแล้วล่ะนะ อีเหม็นชะมัดรีบจัดการให้มันจบๆเถอะแม่ไม่อยากอยู่ที่ตึกสกปรกสกปรกแบบนี้นานนักหรอกมันอึดอัดนะ เยี่ยมเธอทำได้ดีมากเลยนะฝึกฝนอย่างหนักต่อไปเธอน่ะจะต้องแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยล่ะ ฉันจะพยายามฝึกฝนให้มากขึ้นค่ะ อีอะไรกันนะพวกแกทำแบบนี้กลางกลางวันแสกๆเลยงั้นเหรอ พวกคุณมาที่นี่ทำไมกันนะเรื่องปัญหาของตระกูลก็ถูกจัดการหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เพราะงั้นล่ะนี่พวกคุณมาทำอะไรที่นี่กัน ว่าไงนะ นั่นคือวิธีที่แกควรพูดกับผู้อาวุโสอย่างฉันอย่างนั้นเหรอ นี่ไม่มีใครสั่งสอนแกบ้างหรือไงกันนะฮะ เฮ้ ที่นี่มีผู้อาวุโสอยู่ด้วยหรือเนี่ย อืมไม่เห็นจะมีเลยฮะ คุณน่ะรีบๆกลับไปซะเถอะที่นี่ไม่ต้อนรับพวกคุณนะ <laughs> เอาเป็นว่าเชิญทุกท่านเข้าไปข้างในก่อนเถอะค่ะมีอะไรก็เข้าไปคุยกันข้างในก่อนเถอะ เออเออ ไม่ ฉันน่ะ ไม่มีอะไรจะคุยกับพวกเขาทั้งนั้นล่ะ <laughs> ฉันก็ไม่อยากจะคุยกับแกมากนักหรอกนะตอนนี้ผู้นำตระกูลกลับมาแล้วเพราะงั้นแกน่ะส่งหุ้นของบริษัทตระกูลมู่มาให้ฉันซะ ว่าไงนะและถ้าหากว่าฉันไม่ส่งให้พวกแก จะทำอะไรได้ล่ะ เฮ้ยบ้าเอ้ยนี่แกนะอย่าได้หยิบพยองเกินไปดีกว่านะฉันมีวิธีมากมายที่จะทำให้แกอยู่ในอยู่โจไม่ได้เข้าใจไว้ด้วยนะ แกน่ะคิดว่าตัวเองเป็นใครกันนะถึงได้มาขโมยทรัพย์สินของตระกูลมู่ทั้งๆที่แกเป็นเพียงแค่ลูกนอกสมรสไม่มีคุณสมบัติที่จะมายุ่งกับตระกูลมู่ด้วยซ้ำไป โยแก โยเออ นี่เธอเธอกล้าได้ยังไงถึงได้มาตบหน้าฉันแบบนี้นะ แม่แม่ของเธอนะทำงานเป็นคนรับใช้อยู่ในตระกูลมู่นะ โย คุณนะรังแกฉันยังไงก็ได้แต่ว่าคุณห้ามมาพูดจาดูถูกนายน้อยของฉันนะ เออบ้าไอ้นางผู้หญิงนั่นมันกล้าตบหน้าผมนะ ลูกชายของฉันคือผู้สืบทอดในอนาคตของตระกูลมู่ อีผู้ชั้นต่ำแบบแกกล้าดียังไงถึงได้มาทำร้ายลูกชายของฉัน ไม่คิดเลยว่าจีอยู่หลินจะมีมุมแบบนี้ด้วยแฮะ <laughs> เน่ อะนี่แก ฉัน รู้อยู่แล้วเหรอนะว่าลูกชายของเธอเนี่ยเป็นทายาทของตระกูลมู่ เพราะฉะนั้น ได้เวลาที่พวกแก จะต้องกลับแล้วล่ะ เฮ้ย นี่แกแกจะทำบ้าอะไรนะที่นี่มันชั้นสิบหกนะ ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะเดี๋ยวฉันจะไปส่งพวกแกให้ถึงข้างล่างเองนั่นแหละ เออบ้าเอ้ยฉันจะไม่อยากตายนี่มันชั้นสิบหกนะเว้ย <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกนะไม่ตายหรอก <laughs> เอาละนายนะกลับไปบอกมู่เทียนหลงให้ดูแลพวกเขาให้ดีเลย ครับ ถ้าหากพวกเขากล้ามารบกวนฉันอีกแล้วก็ ครั้งหน้าจะไม่จบแค่นี้แน่ ผมเข้าใจแล้วครับนายน้อย ให้ตายสินี่เขาจะเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเนี่ยกระโดดลงมาจากชั้นสิบหกแต่ว่าไม่เป็นอะไรเลยนะ โลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย นายน้อยพวกเขาจะไม่เป็นอะไรเหรอคะ นั่นมันชั้นสิบหกเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกอย่างมากก็แค่ฝันร้ายสักสองสามวันหลังจากนั้นพวกเขาก็จะจำฝังใจและพวกเขาก็จะไม่มารบกวนพวกเราอีกแล้วล่ะ และก็นะถ้าปล่อยให้ตระกูลมู่ตกอยู่ในมือของพวกนั้นนั่นแหละก็ไม่นานก็คงจะพังทลายนั่นแหละ เอาเป็นว่าเธอเนี่ยกลับเข้าไปก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะมีเรื่องที่ต้องไปทำแหละนะ คุณคนขับไปที่เลขที่สามสิบสองถนนฮวงหลงเนี่ย รับทราบแล้วครับ ฉันอยู่ในโลกแห่งการฝึกฝนมานานนับพันปีเห็นกลอุบายมามากมายกลอุบายเหล่านั้นเมื่อเผชิญหน้ากับความแข็งแกร่งที่แท้จริง มันก็เป็นเพียงเรื่องตลกเท่านั้น มู่โจ ให้ที่อยู่ของเธอกับฉันเพราะมันอยากยืมมือฉันสังหารเธอสินะ จริงๆแล้วฉันเองก็กะเอาไว้ตั้งนานแล้วล่ะนะ ว่านิกายดอกบัวสีขาวเนี่ย มันไม่ได้มีใครเป็นคนดีหรอก เฮ้สาวน้อยนี่เธอรับเงินของฉันไปแล้วนะแล้วทำไมมู่เฉินเฟิงมันยังไม่ตายล่ะ ก็เพราะว่าพวกตระกูลมู่นั้นได้รับการสนับสนุนจากบริษัทฉันก็คงจะต้องขอเวลามากขึ้นหน่อยแหละนะ เน่เน่เน่เดี๋ยวก่อนสิตระกูลเจิ้งของเรากำลังอยู่ในสภาวะยากลำบากอยู่นะเธอจะมาพูดแบบนี้ง่ายๆได้ยังไงกันเล่า ตอนนี้ตระกูลเจิ้งกำลังประสบปัญหาใหญ่และเธอจะต้องชดใช้ นี่ นายนะ จับต้นขาของฉันแล้วรู้สึกยังไงบ้างล่ะ เฮ้ยอิโยอะไรกันนะพ่อ หยุดเลยนะแกจะทำบ้าอะไรของแกเนี่ยไอเด็กบ้าเดี๋ยวแกก็ได้ตายหรอกนะ แต่ว่าพ่อเธอเป็นแค่ผู้หญิงนะตระกูลเจิ้งของพวกเราต้องเกรงกลัวผู้หญิงแบบเธอด้วยงั้นเหรอ <laughs> ถ้างั้นแกก็ตอบฉันมาสิว่าแก รู้สึกยังไงบ้างเนี่ย <laughs> ถ้างั้นแกก็ตอบฉันมาสิว่าแก รู้สึกยังไงบ้างเนี่ย เหตุการณ์เมื่อสามปีก่อนหน้านี้ ฉันอยู่กับคุณมาตั้งแต่เด็กฉันคิดว่าคุณน่ะเป็นเหมือนพ่อของฉัน ทำไมคุณน่ะถึงได้ทำกับฉันแบบนี้กันล่ะ นิกายดอกบัวสีขาวนั้นก่อตั้งมาหลายร้อยปีธรรมเนียมของพวกเราก็คือนักบุญน่ะมีหน้าที่ที่ทำให้ผู้นำนิกายพึงพอใจยังไงล่ะ และทำไมแกถึงได้เลือกฉันทำไมมันต้องเป็นฉันกันล่ะทำไมแกถึงต้องทำลายโลกที่สวยงามของฉันไปด้วย เน่ใจเย็นสิเรื่องนี้มันยังไม่จบแค่คืนเดียวหรอกนะ เยอะ เธอนะต้องสนุกกับฉันไปอีกนานเพราะงั้นทำตัวให้ชินซะเถอะ ทำไมคุณถึงเลือกฉันทำไมทำไมมันต้องเป็นฉันด้วยล่ะ <laughs> นั่นก็เพราะว่าเธอทั้งสวยและหุ่นดีสุดๆไปเลยยังไงล่ะ มันจะต้องมีเหตุผลอื่นๆอีกงั้นเหรอเหรอ ก่อนที่พ่อแม่ของเธอจะตายพวกมันขอให้ฉันช่วยดูแลเธอ ฉันน่ะเป็นคนที่รักษาสัญญาเสมอ ก็เลยดูแลเธอมาอย่างดีแล้วไง ว่าไงล่ะมองฉันสินายน่ะคิดว่าฉันสวยหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ตอบนายจะตายนะ เออคุณสวยมากไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นผู้ฝึกฝนจากนิกาย บอกเอ้ยเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมากแค่ฉันมองตาเธอก็สามารถสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวที่พุ่งพล่านออกมาแล้วล่ะเนอะ <laughs> อย่างนั้นล่ะคุณเจิ้งพูดแบบนั้นมันเหมือนกับการดูถูกฉันเลยนะ อ๋อใจเย็นก่อนสิฉันยินดีจ่ายให้ร้อยล้านเพื่อเป็นการขอโทษเธอได้โปรดปล่อยลูกชายของฉันไปเถอะ เฮ้เดี๋ยวก่อนสินี่ฉันน่ะมีมูลค่าเพียงแค่ร้อยล้านหยวนเองล่ะ พวกคุณน่ะเขาจะดูถูกฉันมากเลยสินะ เออไม่นะผมก็แค่หวังว่าคุณจะปล่อยลูกชายของผมไปมันก็แค่นั้นเองนะ ถ้างั้นครั้งหน้าอย่าให้มีเรื่องแบบนี้อีกล่ะ ส่วนแกนะเลิกทำสันดานแบบนี้ซะ เยอะ เยอะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิไหนเธอบอกว่าจะไม่ฆ่าเขาไม่ใช่เหรอ <laughs> ฉันไม่ได้ฆ่ามันนะฉันแค่สอนบทเรียนให้กับมันก็เท่านั้นเองนะ ไม่ต้องกังวลไปหรอกมันไม่อันตรายถึงตายหรอกนะ แต่ว่าหลังจากนี้แกนะจะสืบพันธุ์ไม่ได้อีกแล้วล่ะนะ เออ ว่าไงนะ หมายความว่ายังไงนะลูกชายของฉันจะไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้วงั้นเหรอ หลี่ซีซียายนั่นโหดเหี้ยมจริงๆชีวิตนี้เจิ้งเปยจะต้องเป็นหมันไปตลอดแล้วล่ะ ฮะดึกขนาดนี้แล้วใครกันนะที่ยังมาในสถานที่ร้างแบบนี้เนี่ย ตำแหน่งในมือถือบอกว่าเจิ้งเป่ยอยู่ที่นี่พ่อเองก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน และไม่ว่ายังไงแล้วฉันน่ะจะต้องทำเป้าหมายของฉันให้สำเร็จให้ได้ ตระกูลเจิ้ง จะต้องเป็นของฉัน หัวหน้า ดูเหมือนว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ด้านนอกนะครับ อะไรกันนะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ยังจะต้องให้ฉันสั่งการอีกหรือไงพวกนายก็ไปจัดการสิ โอ้ แต่ว่า เฮ้อนั่นมัน นี่เดี๋ยวก่อนนะอย่าทำอะไรเธอนะเธอคือลูกสาวของฉันนะ คุณเจิ้งดูเหมือนคุณจะเก็บความลับไม่ได้เลยสินะ ไม่หรอกคุณนะอย่าไปโทษพ่อของฉันเลย การระบุตำแหน่งในสมัยนี้นะ มันหาไม่ยากอยู่แล้วล่ะ <laughs> นี่คุณเจิ้งเธอน่ะเป็นคนที่กล้าหาญและรอบคอบในความคิดของฉันเธอน่าจะทำได้ดีกว่าลูกชายของคุณซะอีกนะ เอ้ย ใครสั่งให้เธอมาที่นี่กันนะรู้ไหมว่าที่นี่มันอันตรายมากแค่ไหนฮะ พ่อฉันรู้ตัวดีว่าทำอะไรอยู่ ฉันคือลูกสาวของตระกูลเจิ้งและเป็นหัวหน้าตระกูลเจิ้งในอนาคตแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ฉันหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะ <laughs> คุณน่ะจะถูกจ้างโดยเจิ้งกรุ๊ปและฉันจะจ่ายเงินปันผลให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากเจิ้งกรุ๊ปให้กับคุณอย่างเป็นทางการ และนี่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนยังไงล่ะ หืม ฉันคือหลี่ซีซีเป็นผู้ฝึกฝนจากนิกายดอกบัวขาวเงื่อนไขของคุณเจิ้งน่าสนใจมากเลยล่ะ แต่ขอโทษที ฉันน่ะมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะ นั่นก็คือการฆ่าพวกแกให้หมดและก็ยึดตระกูลเจิ้งมายังไงล่ะ โอ้โหว่าไงนะใจเย็นก่อนสิอย่ามาล้อเล่นกันแบบนั้นสิครับนิกายดอกบัวสีขาวนะเป็นนิกายใหญ่จะมาสนใจตระกูลเล็กๆของพวกเราได้ยังไงกันนะ แต่ถ้าหากว่าคุณเห็นด้วยกับข้อเสนอของลูกสาวของผมผมหวังว่าพวกเราจะได้ร่วมงานกันต่อไปนะ เช่ พี่ชายของเธอบาดเจ็บอยู่ตอนนี้รีบพาเขาออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เธอนะรีบไปให้พ้นหน้าฉันซะก่อนที่ฉันจะโกรธและเธอก็อย่าได้ท้าทายฉันเชียวนะ อะไรกันแน่ แม้ว่าเรื่องมันจะมาถึงขนาดนี้แล้วแต่ว่าพ่อก็ไม่เคยเชื่อใจฉันเลย เพียงเพราะแค่ฉันเป็นผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ ฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะ เออเออ เร็วๆหน่อยสิว่าชักช้าอยู่ได้ทำตัวให้มันมีประโยชน์หน่อยสิ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วฉันจะช่วยให้ไปสบายเองนะพี่ชาย ยี่ ถ้าไม่มีแกแล้วก็ พ่อเขาจะให้ความสำคัญกับฉันและไม่มีวันที่จะมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นอีกต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวเธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยนั่นคือพี่ชายแท้ๆของเธอเชียวนะ <laughs> ยอดเยี่ยมเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวจริงๆฉันขอชื่นชมเธอเลยนะ เออเออลูกชายของฉันลูกชายฉัน <laughs> ตอนนี้พ่อน่ะมีเพียงแค่ฉันคนเดียวแล้วนะ พ่อมั่นใจได้เลยว่าฉันน่ะมีความสามารถมากกว่าเจิ้งเปย ฉันจะไม่ทำให้พ่อต้องผิดหวังอย่างแน่นอนเลยล่ะ <laughs> นี่น้องสาวมาเข้าร่วมกับนิกายดอกบัวขาวกับฉันสิ ฉันจะช่วยฝึกฝนเธอด้วยมือของฉันเองเลยล่ะ เฮ้ เรื่องความร่วมมือ เราจบกันแค่นี้เถอะ ฉันจะพาครอบครัวของฉันกลับบ้าน คุณจะไปไหนก็เชิญได้เลยแต่ว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องอยู่กับฉัน แย่ละสิแบบนี้ไม่ดีแล้วฮะไอ้ขยะพวกนั้นคงจะไม่ปล่อยให้เจิ้งฉีออกไปง่ายๆแน่ ปกติแล้วฉันน่ะจะไม่ไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นแต่ว่าเธอเองก็คือผู้หญิงของฉัน ฮะนั่นมัน นี่ลีซีซี เธอน่ะพอได้แล้วมั้ง ลูกชายของตระกูลเจิ้งก็ตายไปแล้วเธอคิดจะเอาชีวิตของลูกสาวเขาด้วยหรือไงฮะ เรื่องนี้เนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับตระกูลเจิ้งแล้วรีบๆปล่อยพวกเขาไปซะ มู่เฉินเฟิงฉันไม่ได้ไปรบกวนแกแล้วแต่แกน่ะยังจะมาหาเรื่องฉันถึงที่นี่อีกนะ นี่แกน่ะจะมาที่นี่เพื่อฆ่าพวกเราอย่างนั้นน่ะ อะไรกันเล่าเธอร่วมมือกับตระกูลเจิ้งเพื่อสร้างปัญหาให้กับตระกูลของฉันแน่นอนว่าฉันจะต้องมาจัดการอยู่แล้วสิ และถ้าไม่ใช่ฉันมู่เฉินเฟิงแล้ว ใครจะมาจัดการได้กันล่ะ งั้นเหรอเพราะงั้นนายน้อยมู่ก็เลยตัดสินใจจะฆ่าพวกเราที่มาจากนิกายดอกบัวสีขาวงั้นสินะ นี่ ฉันสวยขนาดนี้นายน้อยมู่จะลงมือกับฉันจริงๆอย่างนั้นเหรอ เธอเข้าใจผิดแล้วล่ะตอนนี้ฉันเป็นสมาชิกของบริษัทแล้วจึงต้องทำตามกฎของบริษัทแล้วล่ะนะ ดูเหมือนว่าตระกูลเจิ้งใช้เงินเพื่อจ้างเธอ ฉันต้องการเงินพวกนั้น และก็ ตัวเธอด้วยเช่นกันแหละนะ นี่ ฉันไม่สนใจพวกปลาซิวปลาสร้อยหรอกนะ เราไปดื่มชากันที่บริษัทและจบเรื่องนี้กันดีกว่านะ ฮึม คิดว่าฉันจะยอมแกง่ายๆหรือยังไงกันนะ ที่นี่นะฉันไม่ได้อยู่คนเดียววันนี้แกไม่รอดแล้วล่ะนะ ฮะ พวกปลาซิวปลาสร้อยแบบนั้นคิดว่าจะโจมตีฉันได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เอ๊ะ นี่มัน เออเออ ไม่แปลกใจหรือไงว่าทำไมฉันถึงได้รู้ว่าพวกแกอยู่ที่นี่ ลองคิดดูสิว่าฉันได้ข้อมูลมาจากไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือของไอ้บ้านั่นนะ มู่โจให้ข้อมูลนี้กับฉันเพราะอยากจะยืมมือฉันฆ่าพวกแกทุกคนยังไงล่ะ เธอเป็นคนฉลาดนี่เพราะงั้นตัดสินใจให้ดีล่ะฉันจะให้โอกาสเธอก็แล้วกันนะถ้าหากว่าเธอตกลงตามฉันกลับไปที่บริษัทแล้วล่ะก็ฉันสัญญากับเธอว่าฉันจะคุยกับทางบริษัทเรื่องที่ไล่เธอออกให้นะ เรื่องนี้นะนายเป็นผู้เสียหายไม่ใช่เหรอและนายจะปล่อยไปง่ายๆหรือไงกันนะ และก็นะแม้ว่าลูกชายของเขาจะตายไปแล้วแต่ลูกสาวของเขาก็ยังอยู่นะ ก็นะเขานั้นคงจะได้รับกรรมอย่างสาสมแล้วล่ะและเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะดูแลตระกูลเจิ้งอีกแล้ว พี่น้องฆ่ากันเองแบบนี้แค่นี้นะเขาคงจะเจ็บปวดเจียนตายแล้วล่ะ ส่วนเจิ้งฉี <laughs> คุณมู่เป็นผู้ควบคุมทั้งตระกูลมู่และตระกูลเจิ้งเลยเหรอเนี่ยแถมยังเข้าร่วมกับบริษัทแล้วด้วยเนี่ยนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณเนี่ยจะมีอำนาจและมีทั้งเงินด้วยนี่ ถ้าคุณเจิ้งมีความสามารถได้สักครึ่งของคุณแล้วก็ ตอนนี้ตระกูลเจิ้งคงจะไม่อยู่ในสภาพนี้หรอก ถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้ ข้อเสนอของคุณมู่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วเพราะงั้นฉันจะยอมรับข้อเสนอของนายก็แล้วกันนะ ถ้างั้นพวกนายแยกย้ายกันไปแฝงตัวในอยู่โจวทำตัวให้ดีๆล่ะในช่วงที่ฉันไม่อยู่ได้รอฉันกลับมาซะ รับทราบแล้วครับ นี่ว่าแต่นายนะจะทิ้งพวกเขาไว้แบบนั้นงั้นเหรอ ให้เวลาพวกเขาสักหน่อยเถอะพวกเราไปรอกันที่รถเถอะนะ ที่ฉันนะไม่อยากให้เธอมายุ่งกับเรื่องนี้เพราะว่าฉันอยากจะปกป้องเธอนะ ถ้าหากว่าเธอ ขึ้นเป็นประธานบริษัทแล้วก็ เธอนะจะโดนอันตรายมากมายถาโถมเข้ามา นี่เธอรู้ตัวไหมล่ะ ฉันรู้ดีอยู่แล้วว่าฉันจะต้องเจอกับอะไรและที่ฉันทำไปทั้งหมดนะก็เพราะอยากพิสูจน์ให้พ่อได้เห็นคุณค่าในตัวของฉันยังไงล่ะ นี่นะคือโลกแห่งการต่อสู้ของผู้ที่แข็งแกร่ง ตอนที่ฉันขึ้นรับตำแหน่งฉันคิดว่ามันคงจะมีแต่ความสุขแต่สิ่งที่ฉันได้รับรู้ก็คือมันนะมีหนามแหลมคมพร้อมที่จะทิ่มแทงฉันอยู่ตลอดเวลา ทุกเช้าที่ฉันตื่นขึ้นไม่ได้คิดว่าวันนี้จะหาเงินได้มากแค่ไหนแต่คิดว่าทำยังไงที่จะทำให้ทุกคนอยู่รอดได้ และถ้าหากว่าฉันหาเงินได้ไม่พอพวกมันก็จะกัดกินเนื้อฉันรวมถึงลูกๆของฉันด้วย และสิ่งที่ฉันนะได้ทำลงไปนั้นก็เพราะว่าฉันแค่อยากจะปกป้องตระกูลเจิ้งทุกวิธีที่จะทำได้ พ่อรู้อยู่แล้วล่ะว่าแกนะเป็นคนที่มีความสามารถแต่ว่าฉันนะทนเห็นลูกสาวของฉันต้องมาแบกรับความกดดันที่มหาศาลแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ แม้ว่าเจิ้งเปยจะไม่ได้เก่งเท่ากับแกแต่เขานะก็เป็นผู้ชายฉันก็เลยคิดว่าเขาจะสามารถแบกรับหน้าที่อันหนักหนานี้ได้ แต่ว่าในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้วางแผนไว้มันได้จบสิ้นแล้ว ไม่ มันยังไม่จบหรอกฉันสัญญาฉันน่ะจะไม่ทำให้พ่อต้องผิดหวัง เรื่องพวกนั้นน่ะมันไม่สำคัญอีกแล้วในอนาคตฉันจะไม่ยุ่งกับบริษัทอีกแล้วแล้วนะ ฉันจะประกาศว่าเจิ้งเปยประสบอุบัติเหตุและฉันจะมอบหุ้นทั้งหมดให้กับเธอ เอ้ย เอ้อ ที่เรื่องมันกลายเป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะฉันเองฉันน่ะมันเป็นพ่อที่ล้มเหลว ฉันขอสัญญาว่าฉันจะทำให้บริษัทของตระกูลเจิ้งขึ้นสูงกว่าที่เคยเป็นให้ได้ ในฐานะพ่อฉันมีเรื่องสุดท้ายที่จะบอกเธอ ติดตามมู่เฉินเฟิงให้ดีถ้าเธอเป็นคนรักของเขาได้เธอนะก็จะสบายไปตลอดชีวิตแล้วนะ ฉันจะพาเจิ้งเป่ยกลับไปที่บ้าน นี่ ให้ฉันไปส่งไหม ฉันต้องไปที่บริษัทนะ คุณไปก่อนเถอะ ฉันอยากอยู่คนเดียวนะ นี่ เธอเป็นผู้หญิงของนายแท้ๆ ใจร้ายจังเลยนะ ที่ทิ้งเธอไว้แบบนั้นนะ เจิ้งฉีเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะดูแลตัวเองได้อย่างแน่นอน ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวแบบนั้นล่ะ ดีแล้วล่ะนะ ฮะ ว่าแต่เธอนี่อ่อนประสบการณ์ด้านนี้จังเลยนะ สำหรับฉันนั้น ผู้ชายมันไม่จำเป็นหรอกนะ นี่ ก่อนหน้านี้นายอยากจะถามฉันบางอย่างไม่ใช่เหรอ ว่าแต่มันคืออะไรกันล่ะ ตอนนี้พลังวิญญาณในโลกเบาบางขนาดนี้ มันเกิดอะไรขึ้นในอดีตกันเนี่ย